ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอออันนี้กรี๊ดหรือว่าใครสะดุดขา
อันนี้อันนี้อันนี้ครางครับครางเออ
ค่ะออกแนวคางนะอ่าเนี่ยสวัสดีกันเรียบร้อยแล้วสำหรับศิลปินเดอะสตาร์ทั้งสามท่าน เป็นไงบ้างมาเยือนเทสโก้โลตัสสาขาพระรามสองน้องฟลุคก่อนเลย ทักทายแฟนคลับก่อน
ครับก็สวัสดีแฟนคลับน้องเก่งจียอนนะฮะแล้วก็แฟนคลับฟลุคด้วยฮะ
อ่าแฟนคลับตัวเองไม่ทัก
จริงๆก็เป็นพี่ฟลุคนะ
เอาเป็นพี่นะ
อ่าจริงๆวันนี้ฟลุคเด็กสุดเลยนะเนี่ย
แต่ว่าแต่
โอเค
เออ
เป็นน้องใหม่เรียกพี่เก่งแล้วกันนะครับผม
อ่าได้ครับน้องฟลุคครับ
เต็มที่เด็กสุดฤทธิ์ ทักทายไปแล้วคนแรก คนที่สองมาดีกว่าจียอนคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะจียอนค่ะ ไม่ใช่เดอะสตาร์นะคะ <laughs> เมื่อกี้พี่บอกว่าเราเป็นเดอะสตาร์มา
คือรีขอ ขออนุญาตเรียกรวมนิดนึง <laughs> อ้าคนสุดท้ายอ่ะสุดท้าย
สวัสดีครับผมเก่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ
เอ่อพี่ว่าเก่งลงไปข้างล่างเลยไหม
ลงไปกิ้งเลยไหม
หมุนมันก็รอบตัวขนาดนั้น
ทักทายกันดีกว่า
นะคะ วันนี้วันนี้อุ้ยมีภาษาเกาหลีมาด้วยแต่เป็นเกาหลีภาษาไทยป่ะ
ไหนคะ
เออคนเกาหลีภาษาไทยอะ
อ๋อ
<laughs> สลางวายโย
สรังวายโย
สารังเฮ
เออ นะวันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมของเทสโก้
อ่า
โลตัส Men Zone ถามหนุ่มๆกันก่อนดีกว่า หนุ่มก่อนนะ
ครับ
รู้สึกยังไงกับการต้องดูแลสุขภาพผิวหน้าบ้าง เริ่มจากฟลุกก่อนเลย
ก็ดีครับที่เริ่มที่ฟลุคก่อนเพราะฟลุคเป็นคนที่
<laughs>
เป็นคนที่ดูแลน้อยมากนะครับเพราะว่า
ดูแลน้อยมาก
เออเอาจริงๆคือเราจะเราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ
คือเวลาเราน้อย
ใช่แล้วก็อีกอย่างก็คือขี้เกียจด้วยแหละมัน
ขี้เกียจด้วย
คือ ขั้นตอนมันเยอะอะการที่เราจะต้องมาดูแลมันจะต้องทานู่นทานี่อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนใหญ่ก็คือเราก็ใช้โฟมล้างหน้าเลย
อ่าฮะ อ่า
อ่าฮะ
วันนี้เร็วมากขึ้นด้วย
ชิลเลต
ชิลเลตแน
นี่
นะคะ
่
แค่ล้างปุ๊บ และบำรุงในตัวด้วยนะ
ครับผม
ถ้าอยากเพิ่มขึ้นมาเราก็จะมีทรีทเมนต์ขึ้นมาด้วย
อืมแล้วฟุกคิดว่ามันเหมาะกับฟุกมากๆนะ
เพราะเพราะฟลุคขี้เกียจใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะเขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายด้วยอ่าฮะ
ใช่ เพราะมีอะโลเวล่าเนี่ยคะจะเหมาะสำหรับผิว
ครับผม
sensitive นี่คือน้องฟลุค
อืม sensitive
ย้าย sensitive บอกหน้าบอบบางแบบนี้นะคะ
yeah อ่า
ไปที่น้องเก่งครับหนุ่มลอยหนึ่งท่านของเรา
ครับ ครับ
นะแต่งหน้าถ่ายละครคอนเสิร์ตนอนไม่พอปัญหาเยอะแยะลุมเล้าดูแลตัวเองยังไง
เดี๋ยวขอแก้นิดนึงถ่ายละครยังไม่มีแต่ยากอยากครับ
พี่พูดเผื่อไว้ให้ พี่พูดเผื่อไว้ให้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ด้วยที่ว่าเราเนี่ยมางานเยอะใช่ไหมฮะไปอีวงบีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือถ่ายพิธีกรปุ๊บเนี่ยจะต้องแต่งหน้าเยอะ
ครับ อ่าฮะ แต่งหน้าเยอะ
อ่าเราก็ต้องบำรุงนิดนึงใช่ไหมครับเออนี่เลย
ดูแล
มาครบสูตรเลยเป็นซีรีส์เอ
อ่า
อ เป็น
All Men Solution
Olay Men Solution ครับนี่ครับมามีหลายแบบมีทั้งแบบสำหรับผิวมันแล้วก็ผิวแห้งด้วยเอ่
อ่า ค่ะ แน
อ
นะคะ อย่างถ้าเกิดใครอยากดูแลใต้ตาก็มี eye gel
ครับ
กระชับหน้าโทนเนอร์ก็ได้
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แปลกนะฮะ
เหรอ
จมูกมันแต่แก้มแห้งครับ
เขาเขาเรียกผิวผสม
ครับเราก็เลยใช้ได้ทั้งสองสีเลยทั้งสีเขียวแล้วก็สีส้มด้วย
พี่ว่าเลือกเอาก็ได้น้องเอ้ยสักอย่าง
<laughs>
<laughs> ยังไรเดี๋ยวเราไปแนะนำกันได้ที่บูธนะคะ ก็ลงไปสอบถามได้เลย
ครับ
สาวคนเดียวของเราอ๋อนี่รวมพี่รวมพี่แล้วพี่พี่อยู่ต่างหากนะ <laughs> ไม่ใช่ศิลปินนะ วันนี้ศิลปินสาวของเราน้องจียอน จะถามว่าใช้ของผู้ชายหรือเปล่าก็คงลำบาก ถามน้องจียอนดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างที่ผู้ชายเขาเริ่มดูแลสุขภาพผิวหน้า
ก็จริงๆแล้วจียอนชอบผู้ชายที่ดูแล
ตัวเอง
ตัวเองอะค่ะเพราะว่าเอ่อการที่ไม่ดูแลตัวเองคือเท่ากับขี้เกียจ
อ่าฮะ ครับ จบ
ใช่ค่ะ
ตัวเองยังไม่จุฬาจะจุฬาจียอนได้อย่างไร นี่คือความหมายใช่ไหมคะ
อันนี้ ทุกคนเข้าใจไม่ต้องแปลใช่ไหมฮะ
อ่ะเข้าใจภาษา
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจไหมคะ
ไทย
โอเคภาษาไทย
อ่ะปรบมือให้สำหรับทั้งสามท่านด้วยคำตอบน่ารักมาก
ครับคุณครับคุณคะ
นะคะณตอนนี้นอกเหนือจากที่เราจะพูดคุยกันเรื่องเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าละนะผู้หญิงทุกคนนะชอบผู้ชายสุขภาพผิวหน้าดีอยู่แล้วอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกสำหรับแฟนคลับด้วยอ่ะขอกล่องก่อน
ครับ
อันดับแรกเราต้องให้เกียรติ Lady First นะคะสาวสวยคนเดียวของเราน้องจียอนจับรางวัลค่ะ
ครับ
ค่ะ
มี gift voucher นะคะทั้งหมด เจ็ด รางวัลรางวัลละ สามร้อย บาทเป็น voucher จาก เทสโก้ โลตัส นะคะอันหนุ่มๆมาอยู่ข้างนี้ เดี๋ยวบังเดี๋ยวมองไม่เห็นแฟนคลับถ่ายรูปไม่ได้ <laughs> เจ็ดชิ้นอ่ะส่งมาให้พี่แคทก่อนดีกว่าเนาะหมายแค่ช่วยอ่าน ผู้หญิงต้องเยอะกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ผู้หญิงมีอำนาจมากกว่านะต้องเข้าใจอ่ะน้องน้องจียอนช่วยพี่แคทอ่านตามหมายเลขแล้วกันนะลูกน้องจะได้ไม่ยาก
หมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
หนึ่งห้าเก้าค่ะ ใครหมายเลขหนึ่งห้าเก้าชื่อสม
สม
สมหมายหรือสมหมอ
สม สม
ทำไมทำไมมัน
สมหมอ
สมหมอคนอะไรชื่อสมหมอ
สมหมอ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามีไหมเอ่อนามสกุลอยู่สุขค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
อ๋อเชิญค่ะน่าจะสมหมายปะคะ นั่นไงอาสระอาหายไปไหน
อ๋อสมัยขอโทษนะคะ
เออโอเค โอเค ต่อไป ต่อไปกันเดี๋ยวพี่แกช่วยอ่านแล้วกันนะเชิญข้างบนเวทีเลยค่ะ ต่อไปคุณหนึ่งหรือใจค่ะ คุณต่อไปคุณปวิชยาค่ะ ปวิชยาคล้ายฤทธิ์ค่ะ ขึ้นเลย
คล้ายฤทธิ์เหรอครับอ๋อโอเค
คล้ายฤทธิ์ ฤทธิ์ฤทธิฤทธิ
อ่าอ่าอ๋อ
อ่ะต่อไปต่อไป คุณธีรสาณหนองคาย อยู่ไหนคะ คุณธีรสาณหนองคายขึ้นเลยค่ะ ต่อไปคุณนวธิดาค่ะ ขึ้นมาเลย ปะ จะใช่ชื่อคนเหรอ คุณปารวัตรค่ะ น่าจะชื่อนี้นะถึงสุขใช่ไหมคะ เฮ้ยเขามีแฟนคลับด้วยอ่ะ
เอ๊ะเขามีแฟนคลับด้วยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเขาดาราหรือเปล่าเขามีแฟนคลับด้วยอ่ะ คุณชายาค่ะ ดีใจด้วยนะคะ อ่ะครบแล้วค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราขยับนะคะน้องจียอนจะเป็นคนมอบทีละหนึ่งรางวัลนะคะ อ่ะงงงวางตำแหน่งกันไม่ถูก <laughs> อ่ะรับด้านข้างนะคะรับด้านโน้นอ่ะจียอนสื่อให้จียอนด้านนี้ยืนยอนอยู่ถูกแล้วค่ะจียอนอยู่ตรงนี้ลูกละอ่ะจียอนรับของ อ่ะอ่ะแล้วคนแรกมารับของแงะอ่ะต้องเคลียร์นิด